สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ร้อนมากเลย <laughs> อากาศร้อนครับวันนี้กลางเดือนกันยาครับ ที่ผมทำคลิปตอนนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้กับสิ่งหนึ่งครับ เวลาทำฝรั่งกิมจูเนี่ยที่เขาเรียกว่าแมลงวันทอง แมลงวันทองมันคืออะไร เพื่อนๆสำหรับมือใหม่อาจจะคิดอาจจะงงว่าเราต้องกำจัดมันไหมพี่ มันต้องจัดการยังไงหรือเปล่า แมลงวันทองเนี่ยมันโหดร้ายไหม คือแมลงวันทองเนี่ยฮะมันจะเจาะลูกฝรั่งของเรา มันจะเจาะแล้วก็ไปวางไข่ข้างในทำให้ลูกฝรั่งเนี่ยเป็นหนอนบางทีเห็นไหมครับ เวลาฝรั่งไม่ได้ห่อหรือว่าบางทีเราห่อไปแล้วมันมีหนอนอยู่ข้างใน ถ้ามีหนอนข้างในนี่คือแมลงวันทองแน่นอน เดี๋ยวต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนครับว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่เคยดูคลิปผม คือผมทำฝรั่งกิมจูตรงนี้มาเนี่ย ก็เกือบ7 ปีแล้วครับ ผมทำตั้งแต่ผมอายุ29ก็ทำมาก็แนวการทำของผมคือผมทำแบบปลอดสารนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่งเนี่ย ตรงนี้ก็จะดีครับสำหรับเราแล้วก็ผู้บริโภคแล้วทีนี้แมลงวันทองผมทำปลอดสารผมจัดการกับมันยังไง มาเดี๋ยวผมพาไปดูครับแมลงวันทองมันมาแบบไหน คือมันมีอยู่แหละครับ มันมีอยู่เต็มเนี่ยแมลงวันทองของผมก็มีครับ ไม่ใช่บอกว่ามันไม่มีหรอกมันมี เดี๋ยว ของผมพาไปเดินไปดูแป๊บหนึ่งก่อนครับว่าเวลาแมลงวันทองเนี่ย มันจัดการกับลูกฝรั่งแล้วเนี่ยมันจัดการแบบไหน เพราะเพื่อนๆหลายคนนี่กังวลนะครับ กลัวเห็นแมลงวันทองเห็นอะไรเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆหลายคนที่ถามผมมาว่า เดี๋ยวผมเด็ดใบให้ดู เดี๋ยวผมขอสลับกล้องดีกว่าแบบนี้มันไม่ถนัด ครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ถามผมมาว่า มันมีหนอนมีอะไรก็ไม่รู้มากินใบแบบนี้เนี่ย รู้สึกกังวลยิ่งมือใหม่ครับเหมือนผมแรกๆเหมือนกันผมกังวลมากเนี่ยแบบนี้ผมไม่ได้กินที่เดียวนะครับนี่ผมย้ายกล้องมาฝั่งซ้าย กินอีก เนี่ยเดินไปข้างหน้าก็เจอไหมกินอีกครับมันมีครับแมลงกิน เมื่อก่อนผมกังวลครับผมว่าโอ้ทำไมแมลงมันมากินใบนี่จะทำยังไง แล้วพอหลังๆผมไม่สนใจหรอกครับแมลงกินคือเขากินไปเถอะเพราะว่าเราทำปลอดสาร เขามากินใบกินแค่นี้มันไม่ส่งผลอะไรหรอกครับมันไม่ทำให้ฝรั่งเราเสียหายมากหรอกแล้วอีกอย่างฝรั่งของเราก็ยังสามารถมีใบที่สังเคราะห์แสงให้ลูกฝรั่งเนี่ยเติบโตต่อไปได้อย่าไปห่วงครับเขากินให้เขากินไป เราทำปลอดสารไม่ต้องกลัวเนี่ยน้ำหมักนมสดที่ผมฉีดผมลองไม่ห่อกระดาษดูฮะ ขาวเหลืองเลยสวย แล้วทีนี้แมลงวันทองที่ผมพูดถึง ไม่น่ามีครับเพื่อนๆไม่น่ามีลูกที่แบบจะเก็บให้ดู พยายามหาแล้วนะ เดี๋ยววนไปอีกแถวหนึ่งเผื่อมี ไม่มีจริงๆด้วยเอาอย่างนี้ครับ แมลงวันทองเนี่ยมันจะมาก็ต่อเมื่อสองสาเหตุครับ ลูกฝรั่งที่จะห่อเนี่ยผมจะห่อไซส์นี้ครับ ไซส์ประมาณเกือบเหรียญ5เพราะว่าตอนนี้ฤดูฝนเนี่ย ห่อไซส์เล็กก็ได้ครับเขาจะไม่ค่อยร่วงเหตุผลของการร่วงในฤดูช่วงฤดูฝนนะฤดูร้อนผมไม่พูดถึงตอนนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจเป็นแต่ละฤดูไปฤดูฝนเนี่ยถ้าเกิดฝรั่งที่เราจะห่อเนี่ยครับร่วงหรือห่อแล้วร่วง ผมตีสาเหตุอย่างเดียวเลยครับ คือ ธาตุอาหารไม่เพียงพอ เพื่อนๆมือใหม่ หรือว่าเคยทำสวนอยู่แล้วก็ตามถ้าไม่มีประสบการณ์ในตรงนี้ เห็นร่วงอย่าตกใจครับ แล้วไม่ต้องไปคิดมาก ใส่ปุ๋ยเพิ่มครับ เอาง่ายๆไม่ต้องเอาหลักการอะไรเข้ามาหรอกใส่ปุ๋ยเพิ่มครับเพิ่มธาตุอาหารใส่สูตรเสมอก็ได้ อย่างผมใส่สูตรเสมอเดือนละ2 เดือนครั้ง 1 ไร่ผมใส่ครั้งละ1ครุ แค่นั้นครับปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น อันนี้ในช่วงหน้าฝนนะครับแต่ถ้าหน้าร้อนการร่วงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมมาทำคลิปในช่วงหน้าร้อนอีกต่างหาก แมลงวันทอง ถ้าเราห่อจะห่อลูกฝรั่ง บางทีเราห่อช้า ลูกฝรั่งมันใหญ่เกินมันใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปดู ใส่ไหนเนาะ ของเรามีแต่ช่วงกำลังจะได้ห่อจะห่อได้เนี่ย ขนาดคิดตามภาพแล้วกันครับถ้าเป็นเหรียญ10คือเหตุผลที่ผมห่อต้นเล็กๆเนี่ยฮะโอ้ยลูกเล็กๆเนี่ยเพราะว่าผิวเขายังแข็งอยู่ ผิวแข็งเนี่ยแมลงวันทองเขาไม่สามารถเจาะและไปวางไข่ได้นั่นเอง เราก็ห่อให้มันเร็วกว่าปกติที่เราห่อ ถ้าเราห่อลูกที่ใหญ่แล้วเนี่ยบางทีแมลงวันทองมันอาจจะเจาะเข้าไปแล้วก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่ทำปลอดสารอย่างผมนะไม่ได้ใช้ยานะ เราต้องรีบห่อแค่นี้ครับจัดการกับแมลงวันทองได้แล้วอีกอย่างหนึ่งห่อไม่ดีแมลงวันทองไปไข่ เป็นยังไง คือ ห่อไม่ดีแล้วแมลงวันทองไปไข่ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมห่อให้ดูดีกว่ามันจะได้ง่ายเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ดูแล้วเข้าใจเอาไปปรับใช้เอาไปทำตามได้เลยไม่ต้องนึกภาพไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่าการห่อนี่สำคัญครับมันทำให้ลูกผิวขาวสวยด้วยแล้วก็ กันแมลงวันทองกันอะไรต่างๆมันอยู่ที่การห่อเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องใหม่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะห่อลูกนี้ให้ดูนะครับผมอาจจะมองกล้องไม่ชัดเพราะว่าผมยืนตรงนี้มันย้อนแสง เดี๋ยวผมจะตัดใบออกก่อนแต่เพื่อนๆไม่ต้องตัดใบขนาดผมนั่นนี่ผมตัดให้ดูเพราะว่าจะได้ห่อให้เพื่อนๆดูได้เข้าใจง่ายๆครับเพราะว่าเวลาไปห่อเนี่ยมันจะได้ทำถูกต้องการห่อนี่สำคัญนะครับเพื่อนๆมันทำให้ลูกผิวขาวสวยไม่มีรอย แมลงไม่เจาะแมลงไม่เข้ามันอยู่ที่การห่อเลยการทำฝรั่งเนี่ยห่อสำคัญมาก ผมจะทำคลิปห่อหลายคลิปให้เพื่อนๆดูมากเพราะว่ามันสำคัญจริงๆครับถ้าห่อเป็นนะเนี่ย แมลงจะไม่เข้ามาเพลี้ยจะไม่เข้ามาอ่ะมาดูครับอย่างของผมเนี่ยผมจะเอาตรงปลายนี้ออก เพราะว่ามันจะมีเนี่ย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเนาะ มันจะมีเพลี้ยอยู่ข้างในดูตรงนี้ ถูตรงนี้ฮะแล้วก็แคะออกบางทีมันต้องมีแคะแล้วก็เนี่ยบริเวณขอบข้างแล้วก็เนี่ยตรงขั้ว เอาแปรงนะฮะแปรงนี่ไม่ใช่แปรงมือสองนะเพื่อนๆคือแปรงที่ต้องเป็นแปรงขนอ่อนไม่ใช่ว่าผมแปรงเสร็จแล้วเว้ยอันนี้ไม่ใช้แล้วไปขัดฝรั่งกันไม่ใช่นะครับอันนี้แปรงมือหนึ่งอยู่ ก็ขัดเลยครับถ้าแปรงขนแข็งเราขัดไปเนี่ยผิวฝรั่งถลอก ห่อไปฝรั่งก็มีรอยใช่ไหมครับ ขัดแบบนี้มันแลดูช้าครับแต่ว่าเวลาเราทำปลอดสารเนี่ยมันปลอดภัยทำไปเถอะครับไม่ต้องไปซีเรียสใช้น้ำหมักนมสดฉีด กระบอกนี้ก็ไม่ค่อยออกด้วยไม่เป็นไรฉีดให้ดูเป็นแนวทาง แล้วทีนี้ ผมจะห่อถุงพลาสติก ถุงพลาสติกผมใช้ถุงพลาสติกธรรมดานะครับ 6x14 ยี่ห้อปกติแหละ แล้วทีนี้ผมตัดมุม ตัดตรงกลาง ตัดข้าง ตัดเพื่อให้เนี่ยน้ำมันไม่ขัง ถ้าน้ำขังในถุงเนี่ยครับ มันจะทำให้ฝรั่งเราเน่า ยิ่งดูช่วงฤดูฝนเนี่ย มันจะเน่าด้วย ผมก็มีเน่าเหมือนกัน เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู นี่ฮะ ตรงนี้เน่า เน่าได้ถ้าเกิดเราอันนี้ไม่ดี เราห่อไม่ดี แล้วการห่อ ผมห่อแบบนี้ครับ เพื่อนๆหลายคนห่อแค่นี้พอจบเรียบร้อยกลับบ้าน แต่ผม จะ วนมาอีกฝั่งหนึ่ง วนขั้วครับครับ เนี่ย อ้อมขั้วมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วมัด โป๊ะแบบนี้ นะฮะ มันจะเป็นสองทบ แล้วทีนี้พวกแมลงพวกเพลี้ยพวกมดเนี่ยเขาจะเข้าไปในนี้ไม่ได้ แล้วเหตุผลที่ผมบอกว่า ห่อยังไงไม่ให้แมลงวันทองมันเข้าไป คือบางทีเวลาเราห่อแล้วเนี่ย มันจะแน่นแบบนี้ มันจะแน่นฝั่งหนึ่ง พอมันแน่นเนี่ยแมลงพอลูกใหญ่หน่อยแมลงวันทองเขาเจาะได้ เขาก็ไปไข่ได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าการห่อของเราแล้วดังนั้นที่อย่าให้ถุงพลาสติกมันชิดแบบนี้เราจัดการแบบนี้ครับ คลี่ออกเป็นไงฮะ ทีนี้เขาก็จะไปวางไข่ในนี้ไม่ได้แล้ว ปัญหาแมลงวันทองไม่ต้องฆ่าเขาครับ จัดการด้วยวิธีการห่อของเราคือห่อให้เร็วแล้วก็ห่อให้เรียบร้อย ไหนๆห่อแล้วก็ห่อเลยเนาะ ก็ใช้กระดาษ ห่อเนี่ยใช้แบบจริงๆผมใช้อีกแบบหนึ่งนะ แต่พอดีวันนี้ผมมีแค่แบบนี้ก็เลยเอามาห่อให้ดูเป็นแนวทาง แบบนี้ครับ แล้วก็แม็ก การแม็กสำหรับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะงงผม หลายคนแม็กแค่นี้พอกลับบ้านเรียบร้อย แต่ผมไม่ทำแบบนี้ครับ ถ้าแม็กแบบนี้เนี่ย บางทีมันอยู่องศาอย่างนั้นอย่างนี้ แดดมันส่องถึงมันโดนลูกฝรั่งเรา มันทำให้ฝรั่งเราเนี่ยผิวไหม้ ก็เนี่ยแบบนี้ก็ตรงมุมอีกทีนึง ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ หนึ่ง สอง เนี่ยแค่นี้ฮะ เรียบร้อยครับ การห่อฝรั่ง แล้วทีนี้มาเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนิดนึง ไม่ต้องสลับหรอกนี่แหละ คือแมลงวันทองเนี่ยฮะ ไม่ต้องไปฆ่าเขาปล่อยเขา วิธีการก็คือห่อฝรั่งแล้วเนี่ยครับ ให้มันเร็ว ลูกเล็กๆก็ห่อเลย หน้าฝนห่อไปเลยครับ ลูกเล็กไม่ร่วงครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนร่วงแน่นอน หน้าฝนถ้าลูกร่วง อย่างที่ผมบอกคือขาดปุ๋ยแค่นั้นเอง เราเติมปุ๋ยเข้าไปก็เรียบร้อย จบไปในปัญหาตรงนี้ แมลงวันทองก็ไม่ต้องฆ่าเขา เขาก็อยู่ของเขาไป เราก็ทำสวนของเราปกติ เพราะผมทำแบบปลอดสาร ผมไม่เคยจัดการกับพวกแมลงหรอกครับ ผมปล่อยเขา มันอยู่ที่เริ่มต้นที่ตัวเราครับว่าเรา จะมีวิธีการบริหารจัดการสวนเรายังไง แค่นั้นเองครับ มันอยู่ด้วยกันได้ ยกเว้นมด มดผมต้องจัดการครับ เพราะว่าถ้ามดมาเพลี้ยมาชาวฝรั่งรู้ดีครับ ถ้าเราเจอมดมาเนี่ย มันคาบเพลี้ยมา มันยากวุ่นวายครับ ดังนั้นผมจะบอกกับเพื่อนๆเสมอว่า อย่าไปจัดการที่ต้นเหตุ อย่าไปจัดการที่ปลายเหตุ ทำที่ต้นเหตุ เราไม่ต้องแก้ไข เวลาแก้ไขที่หลังมันลำบากครับ มันยาก ถ้าเราป้องกันได้ทำแบบป้องกันไว้ได้เนี่ยทำไปเลยครับ มันดีกว่าที่ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราค่อยมาแก้ทีหลังตรงนี้ยากมากครับ เสียเวลาด้วยดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆสำหรับแมลงวันทองจัดการแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ แล้วทีนี้ส่วนเพื่อนๆคนใดเนี่ยสงสัยเกี่ยวกับวิธีการจัดการแมลงวันทอง หรือว่าเจอกับปัญหาในการทำฝรั่งจุกจิกเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยลองคอมเมนต์ถามได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่าผมทำฝรั่งตรงนี้มานี่ก็ เกือบ7 ปีแล้วแหละไม่ใช่ว่าผมไม่เจอปัญหาหรอกครับ ผมเจอมาตลอด แต่ว่าแนวทางการทำของผมเนี่ยผมทำแบบปลอดสาร มันก็อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนิดหน่อย หรืออาจจะเหมือนกันก็ยังไงก็แล้วแต่ลองคอมเมนต์มาถามกันได้ครับ ส่วนเพื่อนๆคนใดมีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีแนวทางที่แตกต่างกันก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ผมว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่ว่าทำแบบนี้ดีแบบนั้นไม่ดีคือการทำสวนทำอะไรเนี่ย มันไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดีหรอกครับ มันมีแต่คำว่าดีหรือดีกว่าแค่นั้นเองครับ เราสามารถเลือกได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ